วิ่งไปก่อนนะ
เชิญเลย
ไม่อะฉันจะรอเธอฉันปีนรั้วเป็นลิงอยู่
และฉันก็วาง
พี่
และฉันก็วางเต็นท์กับที่พักไว้ใน
รอด้วยพี่ ไปกันไปกัน เฮ้ยใครมันวางสูงอะคะ
นี่นิว
เธอปีนขึ้นไปได้ไงอะ จึ๊บเออ จึ๊บ อุ้ยได้ จึ๊บอุ้ยได้ จึ๊บอุ้ย อุ้ยจึ๊บไม่ได้ไม่ถึงอันสุดท้ายไม่ถึง พี่มาวิ่งต่อเร็ว
ฉันอยู่ชั้นบนสุด ยังไงฉันก็เร็วกว่าเธอนั้นน้อง นี่นิวเธอต้องตามฉันมานะเพราะว่าฉันคือตัวต้นทาง
โอ้อะไรอ่ะพี่วิ่งเร็วกว่าหนูพี่ก็เอ้ย ไอ้พี่รอด้วยด
แต่เธอแต่เธิอ แต่เธอก็เห็นว่าฉันวิ่งไปด้วยกินน้ำไปด้วยฉันเลยวิ่งเร็ว
โอ้กินน้ำไปด้วยวิ่งเร็วเหรอเนี่ยฉันพบน้ำมาอยู่ พี่รอด้วย อืมอุ้ยสิคืออะไรเจ๊ตา ไปขอข้ามเลยนะคะ
นี่ อืม นี่นิวเธออย่าปั่นจักรยาน
ก็ได้ โอ้ยิงสายไม่ได้ได้นะพี่รอด้วย ไปไหนแล้ว สิบคำ โอ้ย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 กว่าจะถึง กอดพี่ดีกว่า
นี่นิวแล้วเธอก็เห็นว่าฉันอยู่ในเต็นท์ที่พักอยู่นะ
โอเค พี่จ๋า
เฮ้ย
ทำไมไม่รอดูเลยหนูเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย
มาไปกินขนม เธอไปกินขนมบนโต๊ะละ
อันนี้น่ากินอ่ะ
นี่เธอ นี่นิวแล้วเธอก็เห็นว่าฉันวางมาเพื่อเธอดังนั้นเลย
อ่าเพื่อนเอาไหมเอ้ยไม่ใช่ดิพี่เอาไหมเอาไป
ยุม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 แต่ไม่เอาพี่ไม่กินพี่กินแต่ของสุขภาพ
โหก็ได้หนูไม่กินของหวานและหนูกิน นี่
นี่นิวและเธอก็เห็นว่าในที่สุดฉันก็ต้องผ่อนคลาย โดยการกินกาแฟ
ส่วนส่วนของน้องน้ำเพราะน้องยังอยู่ปอ
ไม่เธอยังอยู่มา นี่นิวเธอช่วยเปลี่ยนหน้าตาได้ไหม
ทำไมอ่ะ
หน้าตาเธอมันไม่สมวัย
ก็ได้ ฮะ ช่วยแบนเขาออกหน่อย
นี่นิวแบนผู้ชายคน ฉันแบนออกไม่ได้มันไม่ใช่บ้านฉัน
ฉันไปเก็บของก่อนนะเธอเล่นรอฉันก่อนเลย
นี่นิวเดี๋ยวเธอแบน นี่นิวถ้าเขามาอีกเธอแบนเขาให้ฉันหน่อยนะ และเธอก็เห็นว่าฉันเอาของ ของของที่กินได้เอาไว้เอาไว้คลายการร้อนออกเอาไว้คลายการร้อนออกมาด้วยนะ นี่นิว นี่นิว อืม นี่นิว
มาแล้ว
นี่นิวและ นี่นิวแล้วเธอไปไหนมาเนี่ย
ไปเก็บของเล่น
นี่นิวไป ไปฟิตเนสอีกนะ
พี่หนูไปฟิตเนสด้วย
หนูห้ามขับรถ แต่พี่จะเอาหนูขี่คอ
ไม่ต้องหนูวิ่งเอง
พี่จะลดน้ำหนัก
หนูก็จะลดน้ำหนัก
หนูอันนี้นิวยอมรับหน่อย
แต่หนูก็อยากลดน้ำหนักผอมเหมือนพี่นะ เพราะหนูยังอ้วนอยู่เลยพี่ก็เห็นพุงหนูอยู่นี่ ของพี่อ่ะเกือบไม่มีพุงอยู่แล้วนะ
ก็เห็นว่าว่าว่าพอเธอขี่ก็สบาย นี่เธอแล้วเธอก็พูดว่าพอขี่ตรงนี้แล้วมันทำไมสบายจังเลย
ไม่เอาอ่ะ ความอ้วน พี่ฟิตเนสอยู่ฝั่งนู้น
และหลังจากนั้นเธอก็ ว่า ตอนที่นี่ก็นึกได้ว่าตอนนั้นตอนนั้นเธอวิ่งตามฉันไม่ทันเลย
เอ๊ะตอนนั้นเราวิ่งตามพี่ไม่ทันเลยนี่นะเฮ้ยแต่อยู่แบบนี้ก็สบายให้ไม่ต้องวิ่งหน่อยอ่ะ
แต่เธอก็เห็นว่า
ต้าค้างแบบนี้ฉันเน็ตแน่นอนเลยเจต้า อ้าว เธออยู่ไหน เจต้าเธออยู่ไหนอ่ะ เจ
เปิดแอปนะ
อาอาดอยู่ เจต้าเธออยู่ไหนอ่ะ ดู แฮะ เจต้า เธออยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ขอโทษและกด โทรเข้ามา
อ๋อ แล้วเธออยู่ไหนเจต้า
เน็ตฉันหลุดอีกแล้ว
อ๋อ
ครับนี่ไงเรา
เฮ้ยเมื่อไหร่พี่จะมาเนี่ยฉันออกกำลังกายตั้งนานแล้วสงสัยพี่ไปวิ่งรอบเมืองหนึ่งกว่าปีแล้วมั้งเนี่ย ไอ้หลายเดือนแล้วเนี่ย
อีกหนึ่งอาทิตย์ต่อมาเธอก็ยังไม่เห็นฉันเลยนะ
หนึ่งอาทิตย์ต่อมาเฮ้ยฉันออกกำลังกายจนไปสามสิบเอ็มแล้วเนี่ยพี่ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ยโอ้ย
แล้วก็อีกหนึ่งปีผ่านไป
ตึกวีผ่านไปโอ้ยฉันมาสามร้อยบีแล้วเนี่ยพี่ยังไม่มาอีก <laughs>
แกเป็นใคร ฉันทำไม บอกเลย ฉันคือมนุษย์
ก็กลับบ้านแล้วลูกเลิกเล่นก่อนดูให้เจต้ากลับก่อนเดี๋ยวจะล้ม
อืมเจ๊ตามไม่ให้นี่หว่า
ฮะ
โอ้โหเขาปิดกล้อง
โรงเรียนไม่ใส่
ไม่ใส่ เรียน
นับ จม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 
เรียน พิเศษ
โรงเรียนพิเศษอะไร
อะไรแม่
หนักไหม
น้ำใครอ่ะ บอลช่วยหนูหน่อยคอนคอนหนูจะหักแล้ว
เวอร์ไอ้บอก
เจบี แอนซิเกเลเดอร์เกาหลีนะใน TikTok อ่ะ
เอาแบบนี้นะ
ดูดู
อืมแต่
เฮ้ยเหมือนกันเลยอ่ะจริงๆ
ไม่ให้เดี๋ยวไม่ให้
มีน้ำมาทำไม
เอาไม่ได้เอา
เดี๋ยวไปก่อนลองจับดิจับจับจับมานี่ เอาผมมาข้างหน้า ทำหนักทำทำคิ้วหมวดอย่างนี้เจต้าทำอย่างนี้เออ หนึ่งสอง เอาใหม่เอาใหม่
ขอดูรูปหน่อย
เดี๋ยวดิ อะไร
เดี๋ยว
บอลจับดีๆ ทำคิ้วหมวดคิ้วหมวด
พี่หมดอ่ะเออ
หนึ่งสอง
ขอดูรูปหน่อย
นี่อันนี้ได้
หนูไม่ได้จับซะหน่อย
ฉันมีสามเท้าเห็นไหมเธอ
พี่จอย วันนี้พี่จอยไปกินข้าวกับหนูดิ
เนี่ยตีเข็ดตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวตีเข็ด ตัวเนี้ย
เจ๊ทำหน้า อะไร ต้องทำ
เธอขยับหน่อย
เราน้องถั่ว
เธอขยับเลย
มันเหมือนมันมีอะไรสักอย่างมาพร้อมกัน
เธอขยับเลย น้องเธอขอขยับนะคะ
แต่อันนี้ เออขยับอ๋อจะเข้ามาดู เออเดี๋ยวเราไปจุ่มใหม่แล้ว เอาไปเลยเอาเลือกตาเลยแต่ เอาเลือกไปเลยกลับบ้านเลยเร็ว อันนี้ของของคุณแม่นี่น้องถั่ว
นะคะ
อันนี้อันนี้ตาของยาย
นิวเขาจะกลับบ้านปิดก่อนน้องนิว น้องนิวนะเออ ทำไมเปิดพัดลม เออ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  กินผลไม้กินอะไรดูแม่ซื้อมาเออของกินอื่นเออ
นิวกินแตงโมไปตั้งเยอะแล้ว
ซื้อต้องกินอย่างนี้ด้วย
โอ้แม่ที่ทำงาน ที่ทำงานแม่เขาอะมี Pop Mart ด้วย Pop Mart ที่เขาขายกล่องสุ่มอะ นิวได้ยินอยู่ว่าได้ตัว secret ได้ตัว secret อะ
เอาแล้วเขาทำที่ไหน เนี่ยเจ๊ต้าทำ
โรงงานไง
อ่ะ
ไม่รู้อ่ะใช่หรือเปล่า
เอาเข้าได้ จะเอาอะไรไป
ไม่แม่เขาทำงานอยู่ที่ห้างหรือเปล่าแต่เป็นโรงงานอ่ะ ไอโรงงานพวกทำของอ่ะ โรงงานน้อยนิวก็มีกล่องสุ่มกล่องเดียว
โอ้โหเรามาไร้สาระ ไม่เอา ซื้อมาเสร็จ ไร้สาระ เรา
เจ็ด วัน
เชิญมาได้
อะไรไหม
นิวเอาน้ำไปทำไมล่ะ
น้ำอะไร
ฮะน้ำขวดเมื่อกี้นะ
ไม่ได้เอาไปทำอะไร
เอาไปเทอะไรเหรอ
ไม่ไม่ได้เอาไปเท
มันเสียดายน้ำมันนิวนะ
ไม่ได้ไปเท
เร็วเอาเครื่องเล็กจนมาเครื่องนี้ เร็วเครื่องนี้เครื่องแม่ เร็ว อ่ะเครื่องเล็กมัน
ใช่ใช่เออไม่ใช่นั่งเล่นทั้งวันแล้วจะมาวุ่นพอใช้งานนี่มัน
ไหน ไหน ไหน
เครื่องเล็กเครื่องเล็กอ่ะ
อ่า
เออมันไม่เบรก เล่นมันเล่นไม่ได้แต่ควรเล่นเล่น
ตามนี้เลยนะ กดเพิ่มบัญชี แล้วเลือก Google ใส่รหัสล็อกหน้าจอมือถือเครื่องนี้ของเราลงไปครับ ใส่เสร็จกดยืนยัน จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ จากนั้นให้ท่านผู้ชมมากดตรงนี้ครับ หากลืมอีเมล เอาหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลที่ท่านผู้ชมจำชื่อได้ครับ ก็ใส่ลงไปได้เลยครับนะในที่นี้
นี่ไง โอ้ไอ้นี่มันก็มีพ่อ
นะ
ไอ้นี่มันก็มี
ไหน
ร้านที่เราสั่งนี่ มีครบใช่ไหมคะ ตัวอีลุงสั่งมา
ลอยมาวันหน้าแล้ว
โอ้มันลงให้ดูด้วยดีพ่อ
ไม่แม่
เฮ้ย แม่ดูรถไถดิ รถไถ อืมเอาเอาอี
กิน เด้อกินตอนเช้าเลย
ครับ ใส่เบอร์โทรที่เราต้องการจะค้นหาอีเมลเราเสร็จกดถัดไป ใส่ชื่อลงไปครับ ชื่อในบัญชี Google หรือบัญชีเมลที่เราเคยสมัครเอาไว้ครับ ชื่ออะไร กรอกใส่ลงไปได้เลยครับกรอกชื่อเสร็จกดถัดไป ถ้าใครขึ้นมาว่าไม่พบบัญชีนะครับให้เรากดย้อนกลับไปครับ แล้วนึกให้ดีครับชื่อที่เราใส่ไว้เนี่ยเป็นชื่ออะไร กรอกเข้าไปอีกครับ แล้วก็กรอกชื่อใหม่ลงไปครับ ค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมใจเย็นๆนะแล้วกดถัดไป พอเจอแล้วจะเข้ามาสู่หน้าแบบนี้ครับ
เอาข้าวต้มกล้วยไหม
ที่ผมบอกไปครับยังไง
เอา
ใส่นามสกุล
ข้าวต้มกล้วยคืออะไรอ่ะ
ที่บรรทัดที่สองครับ
นี่ไงมันมีกล้วยอยู่ข้างในไง
ใส่ไปด้วย มันจะได้หาง่ายขึ้นครับ
เอาไหม
ในหน้านี้เขาจะโชว์ให้เราเห็นเลยครับ
เอา
ชื่อบัญชี
พ่อกินไหม น่ะขนมหวาน
Gmail ของเรา
ไม่เถอะ
เก่าของเราเนี่ยครับเป็นอะไรครับอ่านี่เราได้แล้วนะครับที่มันโยงกับเบอร์โทรนี้ของเราครับดังนั้นเมื่อเราได้แล้วเราก็ดูก่อนครับว่าใช่ไหม ใช่ Gmail ที่เราต้องการจะผูกหรือเปล่าครับถ้าใช่ ผู้ชมก็กดไปที่เมลนี้ได้เลยครับซึ่งถ้ามันมีหลายตัวมันก็จะเด้งให้เราเห็นนะอ่าในที่นี้เมื่อได้ตามนี้แล้วก็แตะเข้าไปครับ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านและจำไม่ได้ใช่ไหมครับว่ารหัสผ่านเนี่ยคืออะไร ครับณเวลานี้เนี่ยท่านผู้ชมได้มาสองตัวแล้วนะก็คือได้เบอร์โทรที่เชื่อมโยงกับ เมลตัวนี้แล้วก็ได้ชื่อเมลตัวนี้มาครับตรงนี้ password ท่านผู้ชมลองสุ่มใส่ดูก่อนครับเผื่อบางทีว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะจำเจ้าตัว password ได้นะกรอกใส่เลยครับแล้วกดถัดไปถ้าได้คือได้ไปเลย นี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้และสำหรับคนนี้ ก็ไม่รู้อีกว่า password ตัวนี้เป็น password อะไร ให้ท่านผู้ชมทำตามนี้ครับกดไปที่ภาพ
ไหน
กล้วย
เลือกครับ
มันเหมือนบะชิง
อืมไม่ได้เอากล้วยเลี้ยง
หลังจากนี้เขาจะ
อ๋อ
ใจ
บอกว่าให้เราใส่รหัสที่เคยตั้งไว้กรอกไว้ได้
เนี่ยเคยกิน ทำไมแม่ไม่เรียกว่าข้าวเหนียวกล้วย
มันติดยัง จะใส่ไว้ครับ
เขาเรียกข้าวต้มมัดเนาะ
แต่เราจำไม่ได้
เอ้า แม่พูดดีๆก็จบแล้วข้าวต้มมัด
ให้เรากดครับรอ
ไอ้กระดมมันก็คนนี้กระดมมัด
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาได้ส่งการแจ้งเตือนว่าอนุญาตให้เสร็จ ไปที่มือถือเครื่องนี้ครับเห็นไหม
แม่รู้รถไถ
อืม
ควันดำออกเต็มเลยแม่ แม่คนชาวสวนอย่างนิ้วก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกนะวันๆอ่ะ
อืม
วันๆก็มานี่แม่
อืม
อาบน้ำคลอง
อืม